รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Uh.
เฮ้ยเขาหักแล้วนี่ เอาล่ะทุกคนตั้งใจกันไว้ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเขาไว้ อุ้ย damage สองร้อย ไอ้เหี้ยท่านี้ไม่เอา เกลียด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 
<laughs> เพลงอะไรวะเอวะ
ไม่รู้อะเห็นยากผมชอบฟังอะ
เออ
เออ เออ เออ มาเพิ่มความชิบหายมาแล้ว เฮ้ย จะตายอ่ะเพื่อน
เออต้องก่อหัวต้องก่อหัวต้องก่อหัว
โอ้ยท่านี้ไม่เอาโอ้โห
ครับ
เอ้าเรามาปาตามเข้าใจตอนนี้เรา เออ
เออไอ้บุ๊กมาแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ไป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  เออ เออ เออ
เออหนีไปไหน
อุ้ย อันติ ทุกคน มาอยู่ตรงผม พี่ปิง อยู่ตรงผม โอเค อ่า ทุกคน มายืนล้อมกันเข้าไว้ แล้วก็กินให้ทัน
เออ
<laughs> ตายสาม ผมรอดคน
เอ้ยทำไมเหลือไอ้บุ๊กคนเดียว ทำไมเหลือไอ้บุ๊กคนเดียว
<laughs> เออ
ทำไมเหลือไอ้บุ๊กคนเดียว
Five minutes later.
เฮ้ยมันใส่แล้วใส่
ตายอีกแล้วเหรอ ไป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 
ไปไปไป
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยไปเผาผ่านเกรดเขา
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยไปเผาผ่านเกรด
ไงเพื่อนเจอกันอีกแล้วนะ
<laughs> Yeah, boy.
สามัคคีรวมพลังขบวนการห้าสี โป๊ะหัวหน่อย
งัดหน้าไปดิ
เอ
ทุกคนเอาทุกคนเอามัน
อ
ทุกคนเอามัน
เออไป ไม่โดน
เอา
เอาบ้าง เอาบ้างเอ้ยแม่งเลนบอดแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืม เออ ทุบหัว อ่ะ ผมนอนละ นอน เอ้า
เอ้า
อ้าว เพื่อนตาย
โอ
โอ้ยเกือบแล้ว
้
เกือบแล้ว
มันจะตายแล้ว
เดี๋ยวคือบอสของจริง นะฮะ ดู ดูไว้ ท่านผู้ชม
Three thousand years later.
มา มาดิ
โอ้ยชาร์จไอ้ควยแม่งงัดลอยเลย
<laughs> เฮ้ย อย่าเราไปช่วยชีวิต
โอ้โหกำลังคอมโบ
เฮ้ย ทุกคนมาดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้ย
<laughs> ร่วงหมดเลย
เพื่อนตาย
ตาย เฮ้ย เกือบแล้ว
กระโหลกขึ้น กระโหลกขึ้นแล้วไอ้ปุ๊ก
สวย กระโหลกขึ้นแล้ว ต้องจบ มันต้องจบ
ลาที่อวยหัวคอด
เออ
ลาที่อวยหัวคอด
เฮ้ย อึ๊บ
โอ้ยโอ้ยพี่ตายปุ๊กพี่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมล่วง ผมล่วง โอ้ย ผมตาย
เออ้
โอ ย เกือบแล้ว
เนี่ย
ラアルバトリオンにオフモポ
โอ้ย แล้วต้องกูอีกแล้ว
オモベリーガイトレダ
マーラハファービファラアルバトリオンハイミエホ。
ルトラファヒガリファトニオビ
ไปเลย ไม่ถึง
ปังอ้าว
ラスラマラミクラ。
ไปเลย โบ๊ะ
ปัง เฮ้ยเหี้ยใส่ skill ผิด โอ้ยเหี้ยตายเลยเหรอ
โอ้ชิก
เฮ้ย
จะโหดเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย ตายเลยอ่ะ เลือดเต็มหลอดอ่ะ
ใช่โคตรแรง
เฮ้ยไม่ใช่แหละ
โปเหรอโปเหรอ โปใช่ไหม
เลยอ่ะเลือดเต็มหลอด
ปึ๊บปึ๊บหลบแบบดิจิตอล
โอ้ยเหี้ยหน้าหงายเลยกู
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบ เลนโหมดอยู่สินะ มันเคาะสามครั้ง ใช่ไหม โอเคเคาะสามครั้ง
ไล่คอยบุ๊ก
เอ้ยหนีแล้วไฟบรรลัยกัน อัดทางเข้าไป
シュエル、注意。マラメルチュー。
投資だ。
รอดเส้นยาแดงผ่าแปด
うん、投資だ。アルバトリオン派的
เออล่วง
スメホ。
เมื่อกี้มึงฟินมังกรแล้วใช่ไหม หักเขาได้ไหมไม่ได้
ก็โดนอีกเหรอ ตบได้แล้วนะเมื่อกี้
ผงวิเศษ
ตายกูตายตายกูตายตายกูตาย
เอ้ยถ้าเฮียนี่ไม่เอาเกลียด
ว้า
ได้อยู่พี่
มันนี่
อ่ะ
ร้อยลาก่อน
ยาง support พี่ปิงรัวๆครับจังหวะนี้นี่ support support เออเอาเลยเพื่อน
เออเพื่อนเอามัน
เออ
เออ
เขาเขาแตกแล้วใช่ไหม สวย เออล้มอ้าวไม่ล้มเซ ว้า นอนจ้า เออการนอนคือการที่รอด
ปุ้มกลางอากาศเลยกู
ผมวิเศษไป
ว้าโดนเพชร ว้ามันโคตรแม่นเลยน้ำแข็ง
พี่ปิงต้องรอดพี่ปิงต้องรอด โอเค
มึนอีก
มันระเบิดธาตุแล้ว โอ้ย
มันแตกแล้วข้างหนึ่ง
ใช่ใช่แตกแล้ว เฮ้ย อันสตอนจัสเมน
ネグトキナ。
ขอให้ทุกคนโชคดี
アルバトリオンだ。
เออลุม
เออ
ลุมสกรรมมัน
เออลุม จะเหลาดาบ
アルバトリオン攻撃、スメ
เออ
ไว้เพื่อน
ไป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 
ปิ๊บปั๊บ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 
ปีป๊อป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 ยิ่งกว่าดาบ lightsaber
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บดาบกูเขียวหมดแล้วดาบเขียวหมดแล้ว
<laughs>
เอาไปมันเขียวหมดแล้ว
No! No! No!
โอ้ยขอเหลาดาบแป๊บนึง
อ้าวเหลาเสร็จแล้ว
มาเราเสร็จแล้วก็ไปหวดต่อจ้า อะไรเอ่ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย ผงวิเศษ ผงวิเศษ เออเหลาเหลา โอเครอด อุ้ยไฟบรรลัยกัน ว้า
อ่าไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ โอ้
アルバトリオンだ。マラミに。アルバトリオン
เออล้ม
敵ベディーナ。
เฮ้ยสวยเพื่อน
ไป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  ไป
ไฟไหม้ไม่สนละ อัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียว
เออเออ เออ เออสับกระบาล
ว้า
เย้ยทายเฮียนี่อีกแล้ว ล่วงไม่ล่วง
เออ
คงหิวไปพี่
มันคอยแน่
โอ้ยล้ม ลุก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 
แล้วแล้วแล้วฮิวได้อยู่ฮิวได้อยู่ แฟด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 
แฟด
ไหวเพื่อน
เออเออ เออเออกระเด็นเออ
ว้า
トスルゲ
เออ
トルマーラ・トニュラーリだ。
เฮ้ยมันจะตายแล้วหัวกะโหลกแล้วทุกคน Counter attack เออ โอ้โอ้ยกูอีกแล้ว
ว้า
ขอบคุณครับเพื่อน เฮ้ยท่าเฮียนี่ไม่เอา
ไม่ไม่ เออ เออเออนอนเลยกูนอนนอนนอน นอนแช่เลย มึงมาทีว่าเออ ไอ้เหี้ยมันมาเล็งกูวะ เออ
เหลือครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียว
แย่ละแย่ละแย่ละ
ขอด้วย
เฮ้ยอันสตอนจัสเมนต์
อ้าว
พี่อย่าเพิ่งลงมานะ
ให้ทุกคนโชค ดีครับทุกคน โหแดงวาบเลยโอ้โห
รอดจ้ารอดจ้า
รอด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 สวยสวยสวยคนเยอะมากทุกคนเยอะมาก
<laughs> สวยพี่สวย
ตอนนี้ว่า
マダムに。
ฆ่ามันได้แล้ว
วันนี้ต้องจบวันนี้ต้องจบ นอนนอนดิ
โอ้ยเหี้ยกูลงมากูก็โดนควยอะไรวะ ตลกแล้วเนี่ย
กระโหลกแล้วกระโหลกแล้ว เออ
อ้าวเออ
วู้ เออ เฮ้ย
スルキアウラリクネマスニョ。
โอ้ยกว่าจะฆ่าแม่งได้เอาเรื่อง
ยอดเหลาเหลาเหลา
เหลาครับเหลา มันนี่เลยมึงไอ้เหี้ยเอาชิ้นส่วนมันนี่
มีคนได้ของดีเฮ้ยเฮ้ยมีคนได้ของดีว่ะ
เฮ้ยมีคนได้ของดีวะเฮ้ย โอเคต่อไปนี้เราก็ได้ล่ามันตามอัธยาศัยแล้ว
ไอ้ฮ่ามึง ที่อะไรที่อวยหัวคอด
เออต้องทานี้แล้วเต้นฉลอง นี่
อวยหัวคอดลาที่อวยหัวคอด